มันจะดีแค่ไหนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะยกระดับชีวิตของเราได้ ด้วยการโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ทำไมงานที่คุณทำเนี่ยมันไม่เสร็จสักที เวลามันไม่พอจริงหรือเปล่า หรือว่าทำไมเนื้องานคุณเนี่ยมันถึงไม่มีประสิทธิภาพ สิ่งนี้อาจจะมาจากการที่คุณไม่ได้ดำดิ่งกับงานมากพอ บางครั้งนะครับ สิ่งรบกวนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ทำงานของเรานะครับ สังคมหรือแม้แต่โซเชียลมีเดีย มันก็คอยแต่จะรบกวนเราครับ บางครั้งเนี่ยเราถ้ามีสมาธิจดจ่อกับงานจริงๆ แป๊บเดียวงานก็เสร็จครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันไปคุยกันมาเมาท์มอยนะครับ หรือแม้แต่การเช็คอีเมล การทำงานอย่างอื่นที่มันไม่สำคัญ แทนที่จะทำงานที่ยากและสำคัญก่อน มันก็ทำให้เราเนี่ยทำงานไม่เสร็จสักทีจริงไหมครับ คุณเคยเป็นไหมที่นั่งหน้าคอมนานๆ แต่ก็ไม่เคยทำงานเสร็จสักที เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้จดจ่อกับมันจริงๆ การดำดิ่งก็คือคุณจดจ่อด้วยสภาวะที่ยาวนาน จะเรียกว่ามี state in flow หรือว่าสภาวะ flow ที่ลื่นไหลก็ได้นะครับ มันคือเวลาที่คุณเนี่ยอยู่ในห้วงภวังค์อะไรบางอย่าง ที่คุณเนี่ยไม่สนใจเวลาไม่สนใจสิ่งยุ่งเหยิงภายนอก ความลื่นไหลนี้นะครับมันเกิดได้จากการที่คุณอาจจะสนใจมันอย่างแท้จริง หรือคุณชั่งน้ำหนักได้ว่าสิ่งนี้มันสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าคุณชอบดูซีรีส์เกาหลีครับ แน่นอนครับว่ามันตีหนึ่งตีสองคุณก็แทบจะไม่สนใจ เพราะว่าคุณอยากจะดูจนจบครับ นั่นอาจจะเป็นภาวะดำดิ่งอย่างหนึ่ง ภาวะ flow อย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาสิ่งนี้มาใช้กับการทำงานได้ หรือแม้แต่การใช้ชีวิต ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีคุณภาพมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณอยากมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตอยู่ หรือแม้แต่การทำงานความสัมพันธ์ คุณจะต้องมีสมาธิจดจ่อ ปราศจากสิ่งรบกวน ซึ่งมันจะกระตุ้นความสามารถด้านการรู้คิด ให้คุณอยู่ในจุดสูงสุด จะเรียกว่ามีภาวะลื่นไหลก็ได้นะครับ การทำงานหรือว่าการมีความสัมพันธ์แบบนี้จะก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ที่มันมีคุณค่า มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ ไม่ว่าจะทั้งกับตัวเองและผู้อื่น ยกตัวอย่างเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าคุณไปทานข้าวกับแฟนครับ แล้วก็แฟนของคุณเนี่ยเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา หรือว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ แล้วก็เวลาที่กินข้าวครับไม่ค่อยมองหน้าคุณเลย คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ ความสัมพันธ์ย่อมแย่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นการทำงานล่ะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำงานไป และอยู่ๆเนี่ยคุณก็ไถโซเชียลมีเดียไปด้วย อยู่ๆคุณก็ลุกจากโต๊ะนะครับ แล้วคุณก็ไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ คุณกลับมา คุณต้องเริ่มสมาธิใหม่ เราเนี่ยไม่เคยไม่มีเวลาครับ แต่เราเนี่ยมักจะเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อย เรื่องไม่สำคัญ หรือว่าเรื่องที่มันไม่ควรจะเอาไว้ตรงนั้นครับ ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเล่นโทรศัพท์ต่อหน้าแฟนเรา หรือแม้แต่การที่เราเนี่ยนั่งทำงาน แต่สุดท้ายก็ลุกไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ การเริ่มต้นตั้งสมาธิใหม่เนี่ยมันใช้เวลานานมากนะครับสำหรับบางคน และก็อาจจะหลายคนด้วยนะครับ การที่คุณจะมีสมาธิดำดิ่งและโฟกัสที่ดีครับ มันก็ทำได้ไม่ยาก คุณจะต้องขจัดสิ่งรบกวนให้น้อยลงหรือว่าไม่มีเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะปิดเสียงโทรศัพท์มือถือหรือว่าเปิดสั่นครับ หรือว่าตั้งเวลาในการเช็คโทรศัพท์ครับ ไม่ใช่ว่าเช็คจนบ่อยจนเกินไป สิ่งนี้เองนะครับมันกลายเป็นนิสัยของคนเราแล้วนะครับที่ตื่นเช้ามาเช็คโทรศัพท์ ระหว่างวันเช็คโทรศัพท์ ขึ้น บี ที เอส เช็คโทรศัพท์ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องกดโทรศัพท์ไว้ก่อน แน่นอนครับเราไม่เคยมีนิสัยนี้ พอมือถือเนี่ยมันบูมขึ้นมา เราก็ใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสอนสมองเราใหม่ครับ ให้สร้างนิสัยใหม่ เช่น เช็คโทรศัพท์ได้แต่เป็นเวลา เช่น เวลาเที่ยงหรือว่าเวลาเลิกงานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีสมาธิจริงๆ กับงานที่คุณทำโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้สนใจสิ่งรบกวนใดๆที่มันคอยมาแทรกแซงคุณ คุณเชื่อเถอะครับว่างานของคุณเนี่ยจะเสร็จเร็วมาก แม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่เขากินข้าวกับคุณ อยู่กับคุณครับ เขาจะรู้สึกถึงความรักที่เต็มเปี่ยมกับตัวคุณครับ เขาจะรู้สึกเคารพในตัวคุณมาก เพราะว่าคุณไม่ได้ห่วงแต่เล่นโซเชียลมีเดียต่อหน้าใครสักคน เวลาที่เรานะครับปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่ยุ่งเหยิงครับ คือมีสิ่งแทรกแซงตลอดเวลา มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันเกิดความกดดันจากข้างในจิตใจ คุณบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันมีความกดดันภายในใจ สมองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรหลากหลายได้ครับ มันโฟกัสได้ทีละหนึ่งเรื่อง เพราะฉะนั้นหากหนึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ มันจะดีแค่ไหนกันครับ งานของคุณเนี่ยจะสำเร็จอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องใช้เวลาข้ามวันเลยทีเดียว ไม่ต้องโดนเจ้านายด่าด้วย คุณเคยสังเกตไหมครับว่าหนังสือที่พูดถึงความสำเร็จเนี่ย คนสำเร็จเขามักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวครับ เช่น วันละครึ่งชั่วโมง หรืออาจจะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่เขาใช้เวลากับตัวเอง บางคนก็นั่งสมาธิครับ บางคนก็ใช้เวลาในห้องเงียบๆคนเดียว อยู่กับธรรมชาติบ้าง ทั้งหมดนี้เพื่อให้ตัวเองมีสมาธิโฟกัสและดำดิ่ง อยู่ในภวังค์ที่เป็นโลกของตัวเองครับ มันคือโลกแห่งจินตนาการ โลกแห่งความสร้างสรรค์ครับ คนส่วนมากเนี่ยมักจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทำงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดซับซ้อนไม่ลึกซึ้งครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผู้คนก็ทำให้พวกเขาเสียสมาธิอยู่เสมอ งานที่ตื้นเขินแบบนี้นะครับ คนก็มักจะทำกัน แต่คนสำเร็จครับเขารู้ว่าในแต่ละวันตื่นเช้าขึ้นมา เขาจะทำเรื่องที่มันสำคัญก่อน ยากก่อนให้จบก่อน แล้วงานย่อยเนี่ยก็ค่อยทำก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับ คนส่วนมากทำงานย่อยก่อน ก็คืองานที่มันไม่สำคัญ งานที่มันไม่ซับซ้อน สิ่งสำคัญคือนอกจากการที่เราจะตัดสิ่งรบกวนแล้วนะครับ เราจะต้องรู้ด้วยว่างานอะไรสำคัญมาก งานอะไรเร่งด่วน งานอะไรเนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้ และที่สำคัญถ้าหากว่าคุณไม่รู้เลยว่างานอะไรมาสำคัญจริงๆ คืออยู่ในความคิดที่แบบยุ่งเหยิงวุ่นวายมาก คุณก็แค่แบ่งงานใหญ่เป็นงานย่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์แล้วแบ่งเป็นงานย่อยแบบนี้ ก็จะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสจดจ่อได้ดี คืองานใหญ่เป็นงานย่อย และทำงานย่อยให้มันจบทีละงาน คุณจะสามารถมีสมาธิได้ แถมเป็นการสอนสมองด้วยครับว่าให้ฝึกมีสมาธิ เพราะว่าพองานที่หนึ่งจบ งานที่สองจบ งานที่สามจบ สมองจะเริ่มคุ้นชินครับว่ามันต้องทำให้จบครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณมีโฟกัสจดจ่อก็สามารถทำได้หลายวิธี หวังว่าแต่ละวิธีเนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเสริมพลังของมันนะครับในเรื่องของการโฟกัสดำดิ่ง เวลาที่เราทำอะไรจบแล้วเนี่ยก็ชื่นชมให้รางวัลตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งยอดเยี่ยมที่สุดก็คือการชื่นชมและให้รางวัลครับ เพื่อสอนให้สมองรู้ว่าเราเนี่ยสามารถทำบางอย่างจบ และเราก็ให้รางวัลมัน เพื่อให้มันเนี่ยทำอีกทำอีกทำอีกในวันพรุ่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในเรื่องของการโฟกัสดำดิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากขึ้นณปัจจุบันครับ คุณเองเนี่ยถ้าหากว่าได้รู้เรื่องนี้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ งานคุณจบเร็วแน่นอน ความสัมพันธ์ดีขึ้นแน่นอน อยู่กับคนตรงหน้าจริง ๆ อยู่กับงานที่คุณต้องทำจริง ๆ และคุณจะรู้เลยว่าเวลาเนี่ยมันพอครับ และมันเหลือเฟือด้วย ดีไม่ดีนะครับ คุณมีเวลาเหลือเฟือที่จะไปออกกำลังกายต่อ ไปใช้ชีวิตต่อด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำจริง ๆ ครับ การที่เราเนี่ยไม่มีสิ่งรบกวนครับ มันจะช่วยลดความกังวลด้วย ลดความเครียดด้วย เพราะฉะนั้นลองใช้เวลานะครับ ทุ่มเทกับสิ่งตรงหน้าดู แล้วคุณจะรู้เลยครับว่า คุณเองเป็นคนที่สามารถสร้างประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ และการโฟกัสดำดิ่งยังมีประโยชน์ด้วยนะครับ หากคุณต้องการฝึกทักษะอะไรก็ตามให้คุณเชี่ยวชาญ คุณก็สามารถที่จะดำดิ่งลื่นไหลอยู่กับมันครับ เวลาที่คุณปล่อยให้ตัวเองเนี่ยฝึกฝนอะไรบางอย่าง มีการโฟกัสดำดิ่ง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อย่างรวดเร็ว คุณเคยได้ยินกฎเนี่ยหนึ่งหมื่นชั่วโมงไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องรอถึงหนึ่งหมื่นชั่วโมงก็ได้ หากคุณโฟกัสดำดิ่งกับทักษะที่คุณต้องการฝึกมากพอหนึ่งหมื่นชั่วโมงเนี่ยโละทิ้งมันไปเลยครับ มันเป็นเพียงแค่ทฤษฎี ถ้าคุณโฟกัสจริงๆครับ แป๊บเดียวครับ ไม่สามารถบอกได้ว่ากี่วันกี่เดือนครับ แต่มันแป๊บเดียวจริง ๆ มันจะเร็วแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าคุณดำดิ่งกับมันมากแค่ไหนแค่นั้นเองครับ คุณภาพที่สูงของการทำงานและความสัมพันธ์มักจะมาจากระดับของการโฟกัสจดจ่อที่ยาวนานมากพอ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้เคล็ดลับไปแล้วนะครับ ใครเนี่ยที่นำไปใช้กันอย่างไรก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์กับโอป้านะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบเอ็กซ์ Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบเอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ